สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 13 นะคะ มิถุนายน 2563 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ คงจะเป็นวันหยุดพักผ่อนของพี่น้องเช่นเดิมนะคะ จาก การที่ นะคะเราเจอวิกฤตที่ผ่านมานั้นเนี่ยป้าหมออยากจะคุยนะคะ แนะนำนิดนึงนะคะพี่น้องนะ ก็คือเรื่องของว่าณตอนนี้เนี่ยมีหลายท่านยังไม่ได้งานทำและกำลังหางานทำอยู่นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกแนะนำพี่น้องเนาะเป็นแนวทางนะคะพี่น้อง นะถ้าเราณขณะนี้กำลังหางานทำอยู่นะคะพี่น้องนะแล้วก็ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราทำงานอะไรเนี่ยเราก็ต้องกลับมาคิดนะย้อนหลังไปนะคะโอเคตอบโจทย์ไหมหรืออย่างไรนะและต่อไปนี้เราจะหางานทำใหม่เนี่ยเราจะหาแบบไหนนะคะ งานอะไรนะ อยากจะแนะนำนิดเดียวค่ะพี่น้องคะก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกงานหรือสมัครงานนะคะให้เรากลับมามองตัวเองก่อนนะคะ เรานะคะชอบรักอยากทำอะไรต่อไปนี้นะคะ เรามามองว่าตัวเราเนี่ยนะคะต้องการที่จะทำอาชีพอะไร รักชอบอะไรนะคะ เพื่อที่จะเอาความรู้ความสามารถนะคะทักษะแล้วก็ ความคิดสร้างสรรค์พรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวนั้นเนี่ยออกมานะแปลงมาเป็นตัวเงินให้ได้นะลองดูนะคะพี่น้องนะไม่ต้องไปมองไกลไม่ต้องไปหางานไกลๆมองที่ตัวก่อนนะคะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องนะเล็กๆน้อยๆจากป้าหมอนะในวันนี้นะคะเรามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ ว่าในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรมาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะทำนายโดยรวมนะคะ ยุ่งงานใหญ่เลยกิจการนะคะโดยความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีพลังขึ้นเนาะเริ่มมีพลังขึ้นละเริ่มที่จะเห็นช่องทางนะคะหลังจากที่ นะปัญหาอุปสรรคเข้ามาพี่น้องวันอาทิตย์ก็ลุยๆงานนะในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงที่จะต้องทำงานอยู่หลายท่านนะแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะเริ่มที่จะขี้เหนียวประหยัดอดออมแล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินออกเป็น4ส่วนละ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยสำหรับ4เหรียญนะคะพี่น้องนะเราต้องขี้เหนียวไว้ก่อนนะตอนนี้นะได้เงินเข้ามาแล้วเนี่ยฟุ่มเฟือยไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้นะบางท่านก็อาจจะไปทำบุญให้ทานนะปฏิบัติธรรมนะอยู่กับบ้านกับช่องนะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะบางท่านก็ศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนี่ปล่อยวางนะพักผ่อนนะอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์นะถือว่าโอเคดวงเปิดนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะ มีเลข 7 มีเลข 1 มีเลข 4 มีเลข 9 นะคะ มีเลข 7 มีเลข 1 มีเลข 4 มีเลข 9 นะคะ พี่น้อง วันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยที่ผ่านมาก็ไม่ได้ต่างจากพี่น้องวันอาทิตย์อะเนาะเนื่องจากว่ามีปัญหาอุปสรรคหน้าที่การงานนะคะในส่วนของการเงินนี่แต่ว่าต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์ก็คลี่คลายแก้ปัญหาได้ได้ดาบสวมมงกุฎนะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ทำงานปกติบางท่านเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของกิจการการงานนะคะนี่ตั้งดีนะคะ1ไม้เท้า8ไม้เท้าหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือ เจ้าหน้าที่นะคะพนักงานก็แล้วแต่เนาะในหน่วยงานก็ยังคงลุยๆอยู่นะคะพี่น้องนะแล้วก็ตั้งดีละต่อไปนี้ในเรื่องของกิจการการงานนะไม่มีอะไรเลยค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัย เสนียดจันไรไม่มีนะคะนี่นะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจสัมมาอาชีพปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพี่น้องวันจันทร์นะคะ เทวดาเป่าแตร ให้กับพี่น้องวันจันทร์นะพบทางออกทางสว่างแล้วได้รับรางวัล <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์นะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข1มีเลข8มีเลข2นะคะมีเลข1มีเลข1มีเลข8มีเลข2นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างนะจ๊ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเนาะไม่สบายที่ผ่านมานั้นนะคะนี่อาจจะถึงเข้าโรงพยาบาลละนะ <laughs> นะนี่คือพี่น้องวันอังคารหายนะคะหายป่วยได้แล้วนะคะอย่ามัวแต่ป่วยอยู่เนาะมีพลังนะคะแล้วก็คิดย้อนหลังคิดในตึงเครียดนะนี่อย่างนี้นะคะ5ถ้วยนี่คิดในเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะเป็นคนแก่แบบป้าหมอไม่ได้นะคะพี่น้องวันอังคารเนาะเราจะต้องคิดณปัจจุบันและก็คิดต่อไปข้างหน้าอย่าให้เยอะเหมือนกันเนาะไม่งั้นเราจะจิตตกนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันอังคารโอเคว่าอย่างนั้นมีทางออกทุกเรื่อง นะโดยไพ่ Way of Fortune นะคะระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยเด้อนะคะยังคงที่จะต้องระมัดระวังอยู่นะคะพี่น้องวันอังคารมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรแน่เห็นไหมคะสุขภาพไม่ดีและวิตกกังวลยังคงเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอังคาร เพราะอย่างที่บอกนะคะอย่าคิดลบเด็ดขาดนะสถานการณ์แบบนี้เนี่ยให้คิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนว่าเราจะต้องดีไม่ตายหนังเหนียว <laughs> คิดแบบนั้นไม่รู้นะพี่น้อง ไม่ทราบว่าพี่น้องจะคิดแบบไหนแต่ป้าหมอไม่เคยคิดลบ นะคะป้าหมอจะคิดบวกบวกไว้เสมอนะคิดบวกบวกว่า กูต้องรอด <laughs> กูต้องดีแล้วคำที่พูดบ่อยๆก็คือไม่เป็นไรนะ <laughs> พรุ่งนี้ยังมี นี่คือต้องคิดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะและเราก็จะมีพลังและมีทางออกนะจ๊ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข3มีเลข5มีเลข0นะคะมีเลข1มีเลข3มีเลข5มีเลข0นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันว่าอย่างไรนะคะในวันพรุ่งนี้ พี่น้องวันพุธกลางวันก็ ดีนะคะดีหลายเที่ยวแล้วเหมือนกันนะราชินีอบอุ่นนี่นะคะแล้วก็อุดมสมบูรณ์ดูแลบริวารทั่วถึงในวันพรุ่งนี้ก็บางท่านก็อาจจะทำกิจทำการอยู่นะคะแล้วก็วางแผนที่จะทำอะไรนะหาความรู้ใส่ตนเองนะใครที่ติดต่อเจรจาเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้กับหน่วยงานราชการก็จะได้รับการ ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแล้วก็ระมัดระวังนะคะพี่น้องนะในส่วนของบริวารนะในส่วนของบริวารในที่ทำงานหรือบริวารญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยจะทิ้งภาระไว้ให้กับเรานะสำหรับ5ดาบนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันนี้ก็คิดว่าระดับราชินีเนี่ยก็จะต้องรอดนะคะแก้ไขได้นะเอาอย่างนั้นกันนะคะ ก็จะต้องใช้ความรักความเมตตานะคะพี่น้องนะอะไรที่รับเอาไว้แล้วนะขณะนี้นี่เราก็ต้องแก้ไขมันนะคะให้เรียบร้อยและเราก็อย่ารับผิดรับชอบแทนคนอื่นอีกเพราะไม่งั้นเราจะเดือดร้อนนะสำหรับ5ดาบนะคะโอเค มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางวันเรื่องอะไรนะเห็นไหมคะ ทักพิเศษเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องนะเดทนะสุขภาพไม่ค่อยโอเคนะขึ้นดาบเมื่อกี้5ดาบมีโอกาสที่พี่น้องวันพุธกลางวันจะไปหาหมอนะคะพี่น้องนะด้วยสุขภาพเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันนี้ป้าหมออยากจะให้พี่น้องวันพุธกลางวันนะระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะสำหรับไพ่เดทนะโอเคค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข3มีเลข5มีเลข5มีเลข1นะคะมีเลข3มีเลข5มีเลข5มีเลข1ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ ว่ายังไงคะพี่น้องวันพุธกลางคืนบอกว่านะ มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนาะณตอนนี้รับดาบเอาไว้นะคะพี่น้องรวบเอาไว้ นะคะมีความรู้สึกว่าไม่อยากขอความช่วยเหลือใครสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนอยากจะแก้ปัญหา นะคะด้วยตัวเองนะอย่าลืมนะคะพี่น้องนะถ้าสมมุติว่าเรามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นกับคนรักไว้กับคนในครอบครัวด้วยความที่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องแก้ปัญหาด้วยตนเองเนื่องจากว่าปัญหานั้นๆมันเกิดขึ้นจากตัวเรานั้นก็คือถูกต้องแต่ว่าณขณะนี้ถ้ามันแก้ไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็จะต้องปรึกษาคนรักเนี่ยอย่าเล่นตัวนะคะพี่น้องนะ <laughs> อย่าเล่นตัวแล้วอย่าวางฟอร์มมาว่าอย่างนั้นนะสองใบนี้นะคะ <laughs> เรา มีปัญหาเรื่องอะไรนะขณะนี้เกรงใจไม่ได้ค่ะต้องขอความช่วยเหลือนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเรื่องเดียวพ่อหมอทำนายเรื่องเดียวค่ะเรื่องนี้ค่ะถ้าใครไม่เป็นแบบนี้ก็ดีทุกเรื่องเอาว่าอย่างนั้นเนาะในวันพรุ่งนี้เนี่ยแต่ใครที่มินเมว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยปรึกษาค่ะพี่น้องค่ะคนรักบริวารยังคงเกื้อหนุนพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเป็นอย่างดีค่ะว่าอย่างนั้นค่ะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร นะเห็นไหม <laughs> เห็นไหมคิดเครียดอยู่คนเดียวอะโอ้ยตายแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยเรื่องนี้เอ๊ะความลับนี่มันจะถูกเปิดเผยไหมเนี่ยเรื่องนี้ ว่าอย่างนั้นนะเพราะมันสอดคล้องกันนะไพ่ที่เลือกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นทำนายไปเรื่องเดียวนะคะพี่น้องวัน พุธกลางคืน ปรึกษาค่ะมีทั้งราชาถ้วยและสีถ้วยก็คือคนรักพยายามนะใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนรักของเราเนาะบริวารญาติสนิทมิตรสหายคนในครอบครัวเนี่ยพยายามนะคะที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางคืนอยู่เนาะและถ้าขอความช่วยเหลือใคร ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะพี่น้องอย่าวางฟอร์มนะคะพี่น้องนะต้องยอมรับอะไรที่มันไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็จะต้องยอมรับมันค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข5มีเลข4มีเลข1มีเลข8นะคะมีเลข5มีเลข4มีเลข1มีเลข8นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้า พี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนจ๊ะนะ บางท่านก็ว่างงานคิดโครงการในหัวเยอะแยะรองานอยู่ เนี่ยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าใครที่ว่างงานอยู่จะได้งานทำแล้วงานก็จะดีนะคะนี่งานตั้งดีเนาะเนื่องจากว่าได้ไพ่9ไม้เท้านี่เรียงอยู่ด้านหลังก็คือความที่เป็นผึกแผ่นมั่นคงอ่ะก็คือใครที่ทำงานใหม่งานใหม่ที่เราทำได้ทำต่อไปนี้เนี่ยก็คือดีนะคะและในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนี่ขึ้นคู่นี่ The Tower กับ6ถ้วยเนี่ย จะมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวบุตรหลาน <laughs> นะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ด้วยกันสักวันสองวันนี้อย่าทะเลาะกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานคนรักนี่ ทั้งนั้นเลยนี่นี่นะคะนี่ในบ้านแตกนะ <laughs> ทะเลาะวิวาทอย่างนี้ทะเลาะวิวาทนะคะพี่น้องนะรวมถึงว่าทำนายไปถึงในเรื่องของ หน่วยงานนะคะในที่ทำงานได้ด้วยในกรณีที่ใครที่ยังทำงานอยู่นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะ เรื่องเดียวทำนายเรื่องเดียวคือเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะเห็นไหมนะคู่เลยคู่เลย เรื่องความรักความสัมพันธ์ The Devil นะคะระมัดระวังจริงๆด้วยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีความรักความสัมพันธ์ระวังในเรื่องของ จะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกระหว่างกลางนะอันนี้ใครที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยจะมีคนเข้ามาน่ะซาตานขึ้นนะเรื่องชู้สาวน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดสงบสยบความเคลื่อนไหวใครที่มีครอบครัวแล้วห้ามเด็ดขาดนะคะไม่งั้นมันจะ The Tower บ้านแตกบ้านแหกบ้านพัง โอเคนะรวมถึงเรื่องของหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่อง การพนัน <laughs> เรื่องการพนันเล่นหวยเล่นหุ้น คือตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันพฤหัสบดีมาเยอะแยะมากมายแล้วพอมาวันนี้ มินเมชี้ไปแบบนี้ระมัดระวังเลยค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข9มีเลข9มีเลข1มีเลข6และก็มีเลข6นะคะมีเลข9มีเลข1มีเลข6และก็มีเลข6นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้าต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะพ่อหมอจะ อวยคนวันศุกร์ให้ขึ้นหน่อยสินะคนวันศุกร์รู้สึกว่าไม่ค่อยมีพลังเนาะ อ่อนแรงอ่อนแรงเอ้ามามีพลังได้แล้วมี3เหรียญแน่2ไม้เท้าแล้วก็2เหรียญ <laughs> ตบท้ายจังนะกับ2เหรียญนี่ ว่าอย่างนี้พี่น้องคนวันศุกร์ขาใครที่เปิดกิจการ ใครที่ทำงาน นะคะเป็นทรงเป็นเซลล์นะใช้วาจาใช้คำพูดนะคะ ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะพี่น้องจะขายของดีขึ้นนะคะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเจรจาต่อรองเรื่องอะไรสำเร็จกิจนะคะสำหรับ3เหรียญไม่ใช่3ไม้เท้าแต่ว่าจะต้องเดินทางจะต้องขยันหาลูกค้านะคะจะต้องขยันพูดนะ ปิดปากเงียบแล้วขายของ พูดน้อยๆนะอย่างเบื่อเบื่อ ไม่ได้ตังค์นะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะและได้ตังค์มาปั๊บออกเลยนะคะ <laughs> หมุนเงินนะ <laughs> แต่ว่าพี่น้องวันศุกร์ต่อไปการเงินก็จะเริ่มตั้งดีขึ้นนะคะพี่น้องค่ะก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆจากคำพูดจากการทำงานของเราจากการเดินทางไปหาลูกค้า เดินทาง กิจการนะคะทำกิจการนี่นะคะแล้วก็ใครที่มีลูกค้า เข้ามามีลูกค้าเดิมอยู่แล้วก็จะมีลูกค้าเดิมเนี่ยเข้ามาติดต่อนะคะเพราะฉะนั้นใน2เหรียญก็คือยังคงหมุนเงินอยู่ให้ระมัดระวังนั่นแหละค่ะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไร ทักพิเศษว่าปล่อยวาง <laughs> เป็นสมถะสมดุลนะเหมือนพระฤาษีกับพระสังฆราชนะคะแล้วใครณขณะนี้เนี่ยมีเวลาว่างเยอะขึ้นน่ะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองมองตัวเองให้ออกว่าตัวเองต่อไปนี้เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนงานหรือมีงานเพิ่มเนี่ยจะทำงานเพิ่มหารายได้เพิ่มอ่ะ ชอบทำอะไรอยากทำอะไรนะคะมีความรู้มีพรสวรรค์เรื่องอะไรบ้างแปลงมาเป็นรายได้ซะนะคะ กล้าหน่อยนะคะพี่น้องนะมองตัวเองให้ออกได้แล้วนะสำหรับไพ่ตัวนี้นะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข3มีเลข3มีเลข2มีเลข5นะคะมีเลข3มีเลข3มีเลข2มีเลข5ค่ะพี่น้องวันศุกร์นะจ๊ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ พี่น้องวันเสาร์นี่ก็ต้องอวยเหมือนกันนะให้มีพลังนะ จะต้องอวยพี่น้องวันเสาร์นะพี่น้องวันเสาร์นะ ก่อนหน้านี้สาหัสสากรรจ์นะณขณะนี้เริ่มมีความหวังนี่นะ ในเรื่องที่อยู่ในเรื่องการงานเนี่ยเริ่มที่จะมั่นคงขึ้นนะโอ้ไม่เครียดกิจการนะมีโอกาสนะคะมีทางออกนะแล้วก็บางท่านก็ โชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการนะ แต่งงานได้ด้วยเรือนหอนะคะแต่ว่ายังคงมีปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะเหนื่อยหนักจะต้องประสานงานจะต้องเดินทางจะต้องแก้ปัญหาจะต้องติดต่อเจรจาเรื่องของสินค้าเรื่องของลูกค้าเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารต่างๆนี่นะคะแล้วก็ในไพ่ใบที่3ชัตริกนะคะใครที่มีพันธสัญญา เอาเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องอะไรเราก็ต้องยอมรับนะคะพี่น้องนะก็จะมีหนังสือทวงหนี้มาก็จะมีหนังสือ ยื่นโนติสนะพูดภาษาอังกฤษหน่อยนะ มาอย่างนี้นะคะเราก็เจรจาค่ะพี่น้องค่ะเจรจาว่ายังไม่มีนะจ๊ะที่รัก <laughs> กลับไปก่อนนะคะนี่อย่างนี้ว่าอย่างนั้นนะคะยังไม่มีนะคะไม่หนีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้จ่ายค่ะเอากินก่อนนะคะเอาลูกหลานก่อนนะคะอ่ะ ว่าอย่างนั้นแล้วถามว่าพูดอย่างนี้นะพูดง่ายอ่ะ <laughs> ไอคนที่ทวงหนี้เรามันก็ไม่ง่ายมันก็ไม่ค่อยฟังเรานะคะอันนี้จากประสบการณ์มาหมอ <laughs> มันก็ไม่ฟังเราเพราะว่าเราไปเอาของเขาแล้วเราก็ต้องเข้าใจนะคะต้องเข้าใจแต่เจ้าหนี้ค่ะต้องก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเห็นอกเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะเราก็จะต้อง พยายามอย่าจิตตกนะคะเราก็จะต้องพยายามยืนขึ้นให้เร็วให้ได้เร็วที่สุดนะคะและเราก็จะมีโอกาสนะคะที่จะจ่ายหนี้เขาได้เร็วขึ้นว่าอย่างนั้นนะในลักษณะของไพ่ตัวนี้พี่น้องวันเสาร์ไม่เป็นไรหรอกค่ะนะเดี๋ยวก็ ดีแล้วนะเจอทางออกนั่นแหละและก็ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องไรนี่เจอเห็นไหม The Sun รับรองนะคะถ้าได้ไพ่ The Sun นั้นเนี่ยพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภแบบฟุกๆเผลอๆไว้หน่อยนะเผลอๆนะ คนวันเสาร์นะ วันที่16นี้นะลอตเตอรี่นะ <laughs> ถูกรางวัลนะแต่ว่าอย่าไป ซื้อเยอะนะ ซื้อ2คู่พอ เลขเหมือนเอาว่าอย่างนั้นนะเนี่ยซื้อเลยค่ะอุดหนุนรัฐบาลนะมีโอกาสนะถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือหมายความว่าดวงเปิดพบทางออกหมดทุกเรื่องสาธุคือพี่น้องวันเสาร์ เอาอย่างนั้นกันค่ะ นะเอาเป็นแบบนั้นเลยนะคะพี่น้องนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะรอดแล้วเที่ยวนี้ เลข4เลข7เลข1เลข9เลข4เลข7เลข1เลข9ค่ะ เฮงเฮงค่ะโอเคเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะ ให้พี่น้องของป้าหมอทุก8วันเกิดนะคะมั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรงและก็มีโชคมีลาภค่ะ สวัสดีค่ะ